สมมุติว่าพวกคุณเป็นผู้จัดการ พวกคุณจะลงโทษลุงเขายังไง
ลุงจะต้องโดนใบเตือน ถ้ามีอีก บริษัทจะต้องหักเงินเดือนแล้วนะ
คุณลงโทษลุงเขาแค่นี้เองเหรอ
เอารถบริษัทไปใช้โดยไม่มีเหตุจำเป็น ไสหัวออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้
คุณยังไม่มีสิทธิ์ไล่ผมนะครับ
ไม่มีสิทธิ์หรอ ออกไป ถ้าจะกรุณาจริงๆ ให้เหมาะสมกับตำแหน่งผู้จัดการ บีมขอรถหรูป้ายแดงดีกว่าค่ะ ได้ค่ะคุณธนบูลค่ะค่ะไว้เจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลเฟิร์น
ว่าไงบีม ฉันออกมารอรถแล้ว
บริษัทที่เขานัดดาวสัมภาษณ์เขาจะเอารถหรูป้ายแดงมารับฉันด้วยแหละ
ก็ดีนะสิ ถูกใจเธอใช่ไหมล่ะ
แล้วเธอล่ะ เธอขอรถอะไรไป
อ๋อ ฉันไม่ได้ขอไปหรอก ฉันบอกเขาไปว่ารถอะไรก็ได้ ได้หมดแหละ
เคเค งั้นเจอกันที่บริษัทนะ
จ้า เจอกันจ้ะ
สวัสดีครับ จากบริษัท แอล เค ซี ครับ เชิญครับเชิญเอ๊ะทำไมไม่ขอรถหรูป้ายแดงไปล่ะครับเมื่อวานท่านประธานเพิ่งออกมาสองคัน
คือ หนูไม่ยึดติดหรอกค่ะ รถอะไรก็ถึงเหมือนกัน เอ๊ะ โทรศัพท์เข้าหรือเปล่าคะคุณลุง
อ๋อ จริงด้วยครับ ฮัลโหล ว่าไง ทำงานอยู่ ฮะ ตัวเล็กไม่สบาย แล้วพาไปหาหมอหรือยัง ตอนนี้เลยเหรอ อ๋อโอเค โอเค
คุณลุง เกิดอะไรขึ้นหรอคะ
พอดีลูกสาวลุงไม่สบาย ลุงขอไปส่งลูกที่โรงพยาบาลก่อนได้ไหม แล้วลุงจะรีบกลับมารับหนู นะหนูนะ
แต่หนูมีนัดสัมภาษณ์และทดลองงานนะคะคุณลุง
ถ้าหนูไม่ช่วย ลูกสาวลุงคงแย่แน่ๆ เดี๋ยวลุงจะรีบกลับมานะหนูนะ
ขอให้ลูกสาวปลอดภัยนะคะคุณลุง จริงๆ คุณลุงเขาก็ให้เฟิร์นรอนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเฟิร์นนั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาเอง และที่สำคัญลูกคุณลุงเขาไม่สบายค่ะ
ขออนุญาตครับ
ลุงทำแบบนี้ไม่กลัวตกงานเหรอ
คุณลุง หนูขอโทษนะคะที่ไม่รอ ว่าแต่ลูกคุณลุงเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้หมอกำลังเช็คอาการอยู่ครับ
ลุงไปรับคุณชนะการเดี๋ยวนี้เลย เอารถป้ายแดงไปรับเขานะ
เออครับ คุณธนบูล
เมื่อไหร่จะมา
ขอโทษครับผมมารับไปบริษัท แอล เค ที ครับ
จะมารับ ชั่วโมงหนึ่งนี่นะให้ฉันมายืนรอ
ขอโทษครับ
หืมไปเปิดประตู
ครับครับ ฮัลโหลว่าไง ฮะหมอให้เข้าไปจ่ายค่ายา เออพ่อโอนได้ไหม เออโอเคโอเค
มองอะไรรีบไปสิเดี๋ยวถ้าฉันสัมภาษณ์งานไม่ทันนะแกโดน
ครับครับ
นี่แกพาฉันมาโรงพยาบาลทำไมเนี่ยฉันไม่ได้ป่วยสักหน่อย รีบพาฉันไปบริษัท แอล เค ที เดี๋ยวนี้
เออขอโทษครับผมขอขึ้นไปจ่ายค่ายาให้ลูกสาวแป๊บเดียวเดี๋ยวผมมาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว หืมฉันคงจะรอแกหรอกนะ
จากการสัมภาษณ์พวกคุณมีคุณสมบัติครบกันทุกข้อทั้งสองคนเลย เอ๊ะพวกคุณรู้จักกันหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เราเรียนมาด้วยกัน แล้วก็บ้านอยู่ใกล้กันด้วยค่ะ
อ๋อครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ขั้นตอนการทดสอบความสามารถ การเป็นผู้จัดการของพวกคุณ
ค่ะแล้วไม่ทราบว่าทดสอบแบบไหนเหรอคะ
ขออนุญาตครับ
นี่ลุงผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกจะให้ผมลงโทษยังไงดี ผมรู้แล้ว ว่าจะพิสูจน์ความเป็นผู้จัดการของพวกคุณยังไง สมมุติว่าพวกคุณเป็นผู้จัดการพวกคุณจะลงโทษลุงเขายังไง คุณยลดาก่อนเลยครับ
ไปสิเฟิร์นจัดให้หนักเลยนะอย่าให้เป็นเยี่ยงอย่างกับพนักงานคนอื่น
เชิญครับคุณยลดา
ค่ะ ลุง ลุงรู้ตัวใช่ไหมว่าลุงทำผิด
ทราบครับ
ลุงต้องโดนลงโทษนะ หนูจำเป็นต้องทำเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างของคนอื่น
ครับ ผมยอมรับผิดครับ
ลุงจะต้องโดนใบเตือน ถ้ามีอีกบริษัทจะต้องหักเงินเดือนแล้วนะ เข้าใจไหม
ครับ ทราบครับ
คุณยลดา ตอนนี้คุณเป็นผู้จัดการแล้ว คุณลงโทษลุงเขาแค่นี้เองเหรอ
เฟิร์นเธอเป็นผู้จัดการแล้วนะ ลงโทษให้มันรุนแรงกว่านี้สิ แบบนี้ต้องโดนไล่ออกแล้ว
อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ ลุง ค่ารักษาพยาบาลของลูกลุง เอามาเบิกกับบริษัทนะ
ขอบคุณครับ
คุณชนาการถึงตาคุณแล้วครับ
ค่ะ เดี๋ยวบีมจัดให้เอง ลุง สำเนียกตัวเองบ้างไหมว่าทำอะไรผิด
เออคือผม
ไม่สำเนียก เป็นแค่คนขับรถ เอารถบริษัทไปใช้โดยไม่มีเหตุจำเป็น
ผมจำเป็นจริงๆนะครับ
อย่าเถียง เวลาฉันพูดอย่าเถียง ออกไป ไสหัวออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้
เออแต่คุณยังไม่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการ คุณยังไม่มีสิทธิ์ไล่ผมนะครับ
ไม่มีสิทธิ์หรอ ออกไป
เฮ้ย
คุณลุง
ท่านประธาน ผมบอกแล้วไงว่าอย่าเล่นแบบนี้
ท่านประธาน
ใช่ ท่านคือท่านประธานของบริษัทนี้ที่จะมาทดสอบพวกคุณ ท่านครับท่านครับ
มีอะไรโวยวายขึ้นมาเชียว
รถป้ายแดงที่ท่านสั่งศูนย์เขาเอามาส่งแล้วนะครับ
เรื่องแค่นี้นะต้องโวยวาย ยิ่งเครียดๆอยู่
เอ่อท่านเครียดเรื่องอะไรเหรอครับ
นี่แกช่วยฉันดูสิ สองคนนี้ แกชอบคนไหน
เอ่อ ผมชอบคนนี้ครับท่าน เขาสวยดีอะครับ
ชนะการน่ะเหรอ สองคนนี้เขาเหมาะสมที่จะเป็นผู้จัดการทั้งคู่แต่เราจะดูแต่หน้าตาไม่ได้ นี่แหละที่ฉันเครียด
แล้วท่านจะพิสูจน์ยังไงล่ะครับว่าคนไหนเหมาะสม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน แกถอดเสื้อมาสิ
อุ๊ยท่าน ผมเป็นผู้ชายนะครับ
เฮ้ยถอดมา ฉันจะปลอมตัวเป็นคนขับรถเพื่อพิสูจน์ว่าใครเหมาะสมกว่ากัน
เฟิร์นทำไงดี
ขอโทษท่านสิบีม
ขอโทษค่ะท่าน หนูขอโทษ
คราวนี้แกรู้แล้วใช่ไหมว่าใครเหมาะสมจะเป็นผู้จัดการบริษัทเรา
ครับท่าน เชิญคุณชนาการกลับไปก่อนนะครับ ส่วนคุณโยลดาเชิญทางนี้ครับ
นี่ฉันไม่ได้งานเหรอเนี่ย เฟิร์น
ฉันเตือนเธอแล้วนะตั้งแต่สมัยเรียนให้เธอเลิกทำนิสัยแบบนี้ ความก้าวร้าวไม่มีน้ำใจไม่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มันจะทำให้เธอไม่มีความเจริญก้าวหน้าในอนาคตนะบีม
ฉันเข้าใจแล้วเพื่อน หนูเข้าใจแล้วนะคะ มันเป็นเพราะตัวหนูเอง หนูกราบลาแล้วนะคะท่าน
บอกเลขาออมนะ ให้รีบทำสัญญาให้ผู้จัดการคนใหม่ด้วย
ได้ครับท่าน
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ไปแล้วนะเพื่อน
โชคดีนะ
จำไว้นะคะ บางครั้ง ความก้าวร้าว ความบ้าอำนาจ ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาไปในทางที่ดีขึ้น แต่ในทางกลับกัน มันอาจทำให้ทุกอย่างแย่ลงนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน